ก่อนที่จะรับชมบรรยากาศการเรียนการสอน ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับคณะผู้บริหารของโรงเรียน ผู้สร้างการพัฒนาเพื่อมุ่งสู่การสร้างคุณภาพทางการศึกษา ขอเชิญรับชมค่ะ โรงเรียน Sunsermwit ถือเป็นโรงเรียนราษฎร์แห่งแรกในอำเภอบางพลี ผู้ก่อตั้งคือ นายวสันต์ สัตยานนท์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2483 ปัจจุบันมีอายุ 85 ปี คณะผู้บริหารโรงเรียน ผู้รับใบอนุญาต และผู้อำนวยการโรงเรียน Sunsermwit นางสาวชูศรี สัตยานนท์ ผู้จัดการ นายสงวนสิทธิ์ สัตยานนท์ คณะกรรมการบริหารโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กๆ จะได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ของร่างกายตามจังหวะอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เครื่องเคาะจังหวะ และอุปกรณ์อื่นๆ ประกอบการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ รู้จังหวะ และควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมนี้มุ่งเน้นให้เด็กๆ เรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ ธรรมชาติ และสิ่งต่างๆ รอบตัว ผ่านการฟัง อ่าน พูด สังเกต คิดแก้ปัญหา ใช้เหตุผลสรุปความคิดรวบยอด รวมทั้งฝึกการเข้าสังคม และการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ใช้งานศิลปะมาช่วยส่งเสริมพัฒนา และกระตุ้นให้เด็กๆ ได้แสดงความสามารถของตัวเองออกมาตามอารมณ์ ความรู้สึก และจินตนาการ โดยไม่ได้มุ่งเน้นผลงานที่สวยงาม แต่มุ่งเน้นส่งเสริมการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และปลูกฝังลักษณะนิสัยของเด็กๆ ให้มีความประณีต ละเอียดอ่อน มีระเบียบ และรักความสะอาดในการทำงาน กิจกรรมกลางแจ้ง นอกจากจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นในห้องเรียนแล้ว ยังถือเป็นการพาเด็กๆ มาออกกำลังกาย และเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระ ตามความสนใจและความสามารถของเด็กๆ กิจกรรมเสรี เป็นการปล่อยให้เด็กเล่นได้อย่างอิสระตามมุมต่างๆ ที่ครูได้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้ให้ และสลับปรับเปลี่ยนอุปกรณ์การเล่นอยู่เสมอ เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็ก และเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เด็กกำลังสนใจ หรือกำลังเรียนรู้ในขณะนั้น เช่น นิทาน ของเล่น สี บล็อกไม้ กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นการเล่นที่ฝึกการสังเกตพัฒนากระบวนการคิด และเกิดความคิดรวบยอด ผ่านเกมต่างๆ ซึ่งมีทั้งแบบที่เล่นคนเดียว และเล่นเป็นกลุ่ม มักมีกฎกติกาง่ายๆ กิจกรรมการเรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวเด็ก เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และเป็นค่านิยมที่ดีแก่เด็ก กิจกรรมวันสำคัญ มีการแสดงบทบาทในวันเข้าพรรษา เพื่อให้เด็กได้รู้วิธีการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีส่วนร่วมในการลงนามถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่ 10 พิธีไหว้ครู วันแม่แห่งชาติ กิจกรรมกีฬาสี นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขับเคลื่อนการมีจิตสาธารณะในโรงเรียน ผ่านงานวิจัย รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาแบบไตรวิถี ส่งเสริมการใช้จิตตปัญญาในการจัดการเรียนรู้ของครู ในการสร้างจิตสาธารณะให้กับนักเรียนในโรงเรียน ครูชูศรีเป็นผู้บริหารมืออาชีพ ใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอ จนได้รับรางวัลครูขวัญจิต ครูผู้หล่อหลอมชีวิตศิษย์ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จทางการศึกษาและประกอบอาชีพ ในช่วงโควิด ได้ทำการสอนออนไลน์ เป็นต้นแบบให้ครูที่โรงเรียน ได้ทำสื่อการสอนให้กับนักเรียนทางออนไลน์
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน นักเรียนคงจำครูได้นะ ครูชูศรีสัตยานนท์ซึ่งนักเรียนเวลาเจอครู นักเรียนก็จะสวัสดีครู แล้วก็เรียกว่าผอ.ชูศรีดังนั้นวันนี้ผอ.ชูศรีนี้ก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องความรู้ทั่วไป เกี่ยวกับทางด้านวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็สามารถบูรณาการกับเกษตรศาสตร์ได้ ฉะนั้นวันนี้ครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปชมข้าวโพดต้นข้าวโพด ซึ่งครูตั้งใจปลูกในแปลงน้อยๆข้างบ้านครูนี้ เพื่อเป็นการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ก่อนที่นักเรียนจะไป ชมต้นข้าวโพด ครูก็อยากจะให้ความรู้นักเรียนนิดหนึ่งว่าต้นข้าวโพดที่มีปลูกในเมืองไทยเราเนี่ยมีกี่ประเภทนะ เท่าที่ครูศึกษามาเนี่ยมี5ประเภท ประเภทแรกก็คือข้าวโพดไร่ ซึ่งข้าวโพดนี้จะปลูกเอาไว้เพื่อเลี้ยงสัตว์ ประเภทที่2ก็คือข้าวโพดหวาน อันนี้ทานได้มีรสหวานอร่อยนะ ประเภทที่3เราเรียกว่าข้าวโพดคั่ว เม็ดของเขาเนี่ยจะเอามาไว้คั่ว ซึ่งนักเรียนเคยทานป๊อปคอร์นอันนี้ละประเภทนี้เป็นประเภทที่3ประเภทที่4ก็คือข้าวโพดแป้งหรือชาวบ้านเรียกว่าข้าวโพดข้าวเหนียว นะ ประเภทนี้เนี่ยจะเกิดจากการมีการผสมจากต่างพันธุ์นะก็จะมีหลากสีมีสีม่วงบ้างสีขาวสีเหลืองอะไรต่างๆนะก็มีรสชาติอร่อยเช่นเดียวกันประเภทสุดท้ายเราเรียกว่าข้าวโพดเทียนจะเป็นฝักเล็กๆเวลาคนขายเนี่ยเขาจะมัดเป็นพวงขายนักเรียนคงได้เคยเห็นแล้วนะคะ เมื่อกี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องชนิดของข้าวโพดไปแล้วมาดูประโยชน์บ้างประโยชน์ของข้าวโพดนี้มีมากมายถ้านักเรียนทานข้าวโพด1ฝักนักเรียนได้สารอาหารครบถ้วนทั้งคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ต่างๆฉะนั้นนักเรียนควรทานข้าวโพดนะคะถือว่านักเรียนทานข้าวโพด1ฝักก็ได้คุณค่าของสารอาหารเนี่ยครบถ้วนก็ครูก็หวังว่านักเรียนคงไม่ปฏิเสธในการทานข้าวโพดนะคะบางบ้านเขาก็ไปซื้อข้าวโพดที่เป็นซองบดละเอียดแล้วมาชงทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ก็ถือว่ามีประโยชน์เช่นเดียวกัน แล้วนอกจากที่ครูกล่าวมาแล้วว่าข้าวโพดนี้นอกจากเป็นอาหารที่ทานเป็นฝักแล้วยังสามารถไปทำเป็นผงแล้วก็ให้นักเรียนทานเป็นอาหารเช้าแล้วยังสามารถทำอะไรได้อีก ครูอยากให้การบ้านนักเรียนไปหา ว่าข้าวโพดสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากดังที่ครูกล่าวไปแล้ว การบ้านของครูครูจะเอาไว้ทดสอบตอนปลายภาคเรียนนะคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเรารู้จักข้าวโพดแล้วครูจะพานักเรียนเนี่ยไปดูต้นข้าวโพดกันวันนี้ที่ครูได้ทำการปลูกข้าวโพด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นั้นคือข้าวโพดหวาน นักเรียนพร้อมหรือยังคะไปชม แปลงข้าวโพดของครูกันเลยค่ะ
นักเรียนตามครูมาเลยนะคะครูจะพามาดูไร่ข้าวโพดอันเล็กน้อยของครูนะคะปลูกอยู่ข้างบ้านครูนี่แหละนะ ใกล้จะถึงแล้ว ก่อนจะไปถึงไร่ข้าวโพดครูก็จะมีส้มโออยู่สองต้นเดือนหน้าหรือสัปดาห์หน้าครูอาจจะได้ให้นักเรียนมาเรียนรู้เรื่องส้มโอนะคะค่ะตอนนี้ก็มาถึงต้นข้าวโพดแล้วนะคะ
นักเรียนเห็นต้นข้าวโพดหรือยังคะครูมายืนอยู่ที่ต้นข้าวโพดแล้วนะข้าวโพดนี้นักเรียนดูนะคะดูรูปใบที่ครูจับดูนะคะนักเรียนดูใบ ข้าวโพดนี้ ถ้าสมมุติว่าครูฉีกใบอันนี้ออกไปหนูจะเห็นเส้นไม้มันจะเป็นเส้นตรงฉีกเป็นเส้นตรงได้เลยอันนี้นะเราก็ จะสามารถสันนิษฐานได้ว่าส่วนหนึ่ง นะว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแต่ยังไม่ครบนะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี้ยนอกจากเส้นใบเนี่ยจะเป็นเส้นตรงสามารถฉีกได้แล้วมาดูลำต้นของเขาลำต้นเขาเนี่ยจะมีข้อป้องเห็นได้ชัดข้อป้องเห็นได้ชัดนะคะแล้วรากของต้นข้าวโพดนี้จะเป็นรากฝอยฉะนั้นสิ่งสำคัญ3อย่างที่เราจะรู้ว่าพืชนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่ก็ดูใบ ดูลำต้นแล้วก็ดูราก นะคะอันนี้ก็ถือว่าต้นข้าวโพดนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะทีนี้ นักเรียนเห็นยอดไหมคะข้างบน คืออันนี้เป็นเกสรตัวผู้ข้างบน นะคะเป็นเกสรตัวผู้ นักเรียนเห็นตรงยอดไหมคะอันนี้คือเกสรตัวผู้ นะคะ แล้วก็อันนี้คือเกสรตัวเมีย ฉะนั้นเกสรตัวผู้เนี้ยถ้าอย่างในลักษณะเนี้ยอยู่ห่างไกลกันมากเนี่ยโอกาสที่เกสรตัวผู้เนี้ยจะมาผสมกับเกสรตัวเมียเนี้ยยากมากต้องอาศัยตัวช่วยตัวช่วยนี้ก็คือพวกแมลงหรือผีเสื้อซึ่งมาตอมละอองเกสรจากเกสรตัวผู้มาเกสรตัวเมียก็ทำให้เกิดการผสมพันธุ์ขึ้น เมื่อมีการผสมพันธุ์ขึ้นก็จะกลายมาเป็นในลักษณะ อวบอ้วนเช่นนี้คือจะกลายเป็นผลแล้ว เมื่อมีการผสมพันธุ์แล้ว ระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเกสรตัวเมียก็คืออันนี้เนี่ยจะมีฝอยๆอันนี้นะมันจะอยู่ที่กาบ เมื่อมีการผสมแล้วก็จะกลายมาเป็นผล ผลนี้ข้าวโพดเราเรียกว่าฝัก นะเราเรียกว่าฝัก ผลนี้เราเรียกว่าฝักนะคะ ค่ะ รายละเอียดนะนักเรียนเดี๋ยวดูในคลิปก็จะบอกขั้นตอนรายละเอียดเนี่ยว่าเตรียมดินยังไงกี่วันเนี่ย ต้นเนี่ยจะโผล่มาโต เท่าไหนกี่วันอะไรต่ออะไรประมาณ45วันเนี้ยจะออกดอกนะ ในคลิปนั้นไปดูในรายละเอียดแล้วก็กี่วันจะเริ่มมีการผสมพันธุ์ อันนี้ ก็ครูคิดว่า เนื้อหารายละเอียดเนี้ยนักเรียนก็น่าจะอยู่ดูที่ในคลิปวิดีโอได้
Sunsermwit สถานศึกษาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บางพลีเป็นสีมา
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าข้าวโพดที่เราเก็บออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวครูจะเปิดเปลือกให้นักเรียนดูว่าข้าวโพดที่ สมบูรณ์แล้ว ระยะเวลาที่ครูทำการปลูกข้าวโพดเนี้ยเดือนครึ่งได้ครูเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนาคิดว่าโรงเรียนกรกฎาเนี่ยโรงเรียนเราได้เปิดได้นะมิถุนาแล้วตอนนี้จะมาถึงปลายเดือนแล้วจะปลายเดือนกรกฎาคมแล้วฉะนั้นถ้าเต็ม2เดือนเนี่ยข้าวโพดเนี่ยก็จะเป็นฝักที่ แก่สมบูรณ์อ้วนกว่านี้นะแต่ตอนนี้นี่ครูขอมาให้นักเรียนดูก่อน
เลยอาจจะยังไม่โตเต็มที่นะอันนี้ก็เลยออกใช่ไหมเราดูใช่อย่างที่เราไหมที่เราปลูกก่อนเนี่ยมันใช่ที่เราเคยทานไหมนักเรียนลองดูนะใกล้จะถึงแล้วเราของอาจารย์ใกล้จะถึงแล้วโอเค
เห็นไหมคะนักเรียนใช่ข้าวโพดไหมคะ ใช่ข้าวโพดไหมคะ นักเรียน ถ้าอย่างไรนักเรียน สงสัยอะไรก็ถามครูได้นะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยวข้อสำคัญของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่เราจะรู้ว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี้ยมีอะไรบ้างข้อแรกก็คือเราดูที่ใบนี้จะมี เส้นใยเนี่ยสามารถฉีกออกจากกันได้เลยเป็นเส้นตรงดูลำต้นก็จะมีข้อป้องเห็นได้ชัดถ้าดูรากแล้วก็จะเป็นรากฝอย แล้วก็ในสัปดาห์หน้าครูก็ จะพยายามหาพืชปลูกพืชหรือเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชใบเลี้ยงคู่ให้นักเรียนได้เห็นของจริงค่ะครูก็ขอจบการเรียนการสอนชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะปลอดภัยจากไวรัสโคโรนาหรือโควิดนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
ครูศรีดำรงตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางพลี เป็นคณะจัดงานประเพณีท้องถิ่น เช่น ประเพณีรับบัว ประเพณีตักบาตรดอกไม้ ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมสืบสานประเพณีท้องถิ่นของชุมชน โครงการผ้ามัดย้อม ได้เชิญครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำการสอนให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยให้นักเรียนได้สร้างผลงานศิลปะตามจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง อีกทั้งสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ทิศทางการบริหารจัดการศึกษา พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ ผู้บริหารได้เชิญวิทยากรผู้มีความชำนาญในด้านการจัดการเรียนการสอน พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Active Learning โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ศตวรรษที่ 21 ผู้บริหารได้ส่งบุคลากรไปอบรมเพื่อพัฒนาครูให้มีศักยภาพการสอน การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมการศึกษา ชั้นเรียน ด้วยวิธีการแบบเปิด การประชุมนิเทศ ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI ในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในกิจกรรมวันสุนทรภู่ ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออก และระลึกถึงสุนทรภู่ กวีสี่แผ่นดิน กิจกรรมในวันวิทยาศาสตร์ มีการจัดแข่งขันทำโครงงานวิทยาศาสตร์ แข่งขันสร้างเกมด้วยโปรแกรม Scratch และมีการแข่งขันรถซูโม่ด้วยการเขียนโปรแกรม MakeCode ด้วยบอร์ดไมโครบิต ค่ายคณิตศาสตร์ มีการจัดแข่งขันโครงงาน จัดเกมคณิตศาสตร์ให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรม ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย วันลอยกระทง คณะครูนักเรียนและผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมในการทำกระทง เพื่อนำไปถวายวัดบางพลีใหญ่ในกิจกรรมกีฬาสี ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมกีฬาสี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ส่งเสริมให้นักเรียนแสดงความสามารถและกล้าแสดงออก กิจกรรมค่ายลูกเสือเดย์แคมป์เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะความรู้ความสามารถที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เรียนรู้กฎระเบียบวินัย และการปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น มีความรัก ความสามัคคีในการทำงานเป็นหมู่คณะ และเกิดความสนุกสนาน เกิดทัศนคติที่ดีต่อวิชาลูกเสือและยุวกาชาด กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด ผู้บริหารได้เชิญวิทยากรครูตำรวจแดมาให้ความรู้ โทษของการใช้ยาเสพติด และวิธีป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด
นอกจากนี้ทางโรงเรียน Sunsermwit ยังมีหลักสูตรพิเศษสำหรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยครูต่างชาติ วิชา English Math Science and Health และยังมีการสอนแล็บภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เพื่อเสริมสร้างทักษะให้กับนักเรียนเพิ่มเติม
Dash to do. Dash. Work. No. You didn't say the answer. Just read only, okay? Huh. Do your parents give you dash to do? Dash to do. Okay. Do your parents give you dash to do?
So his parents will be angry. Okay, so that will be the dialogue. Now you need to answer 7 and 8. For number 7, the boy's parents are going to be angry with him. Is it true or false?
นางสาววรรณวิสา สุขมี ได้รับรางวัล การสร้างนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณ และภาษาคอมพิวเตอร์โคดดิ้ง ระดับประถมศึกษา ด้วยผลงาน โครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ เมื่อวันที่ 26-27 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เด็กชายมหัศจรรย์แจ่มจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเด็กชายภูมิแผ่นดินบานอิน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การสร้างนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณและภาษาคอมพิวเตอร์โคดดิ้ง ระดับประถมศึกษา ด้วยผลงาน โครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ เมื่อวันที่ 26-27 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เด็กชายภูมิแผ่นดินบานอิน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กชายศิรโชตินวลมา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเด็กชายกิษณพงษ์ช้างงาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ด้วยผลงาน โครงงานสัญญาณเตือนภัยไฟไหม้อัจฉริยะ เมื่อวันที่ 22 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2566 เด็กชายกิษณพงษ์ช้างงาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กชายกิติพลดกเอีย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเด็กชายรัชชานนท์ภาวีพรหมมาศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อยู่ในขั้นตอนการนำเสนอผลงาน รอบรองชนะเลิศ ในการแข่งขันการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ด้วยผลงาน โครงงานสัญญาณเตือนภัยอัจฉริยะ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เด็กหญิงวันดีดีเทียน เด็กหญิงบุษกรอาจวิชัย และเด็กหญิงชรินดาสิงห์จุ้ย ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ครั้งที่ 7 ด้วยผลงานการทำหนังสือเล่มเล็ก ประจำปีการศึกษา 2565
ด้วยการบริหารงานที่มุ่งเน้นพัฒนาและสร้างสรรค์ ส่งผลให้โรงเรียนของเราได้รับการยอมรับในวงกว้าง
ปีการศึกษา 2566 โรงเรียน Sunsermwit ได้รับการประเมินผลงาน โครงการโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐานสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ในระดับก้าวหน้า
สุดท้ายนี้ โรงเรียน Sunsermwit ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราดูแลและส่งเสริมการเรียนรู้บุตรหลานของท่าน เรามุ่งมั่นที่จะมอบการศึกษาที่มีคุณภาพ ปลูกฝังคุณธรรม พัฒนาทักษะรอบด้านให้กับนักเรียนทุกคน และด้วยความร่วมมือจากท่าน เราเชื่อมั่นว่าเด็กๆ จะต้องเติบโตอย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จในอนาคต ขอขอบพระคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Sunsermwit ค่ะ